ค่ะสำหรับตอนนี้นะคะเป็นการบันทึกยอดเงินเดือนยกมานะคะเราจะไปที่เมนูหลักค่ะแล้วก็จะไปคลิกที่บันทึกเงินเดือนยกมานะคะคลิกค่ะ เราจะใส่วันที่ยกมาตรงนี้นะคะเป็นวันที่ เป็นเดือน1นะคะ2เป็นเดือน1นะคะ2558แล้วเราก็จะคลิกโอเคค่ะ เมื่อเข้ามานะคะจะยังไม่มีอะไรเราจะกด F3 เพิ่มค่ะ แล้วเราก็จะใส่รหัส01นะคะ กด Enter โปรแกรมก็จะทำการรันให้นะคะโดยการดึงชื่อนางสาวสุขใจเก่งมากมานะคะ สำหรับที่เราต้องใส่นะคะก็คือภาษีหักหน้าที่จ่ายเราจะใส่ 3,000 บาทค่ะ ค่ะจากนั้นนะคะโปรแกรมก็จะทำการคำนวณทุกอย่างให้เรานะคะเราก็จะทำการกด F10 บันทึกค่ะ แล้วเราก็จะกด Escape ออกนะคะ คลิก Yes ค่ะ เมื่อกลับมาที่หน้านี้นะคะจะเห็นได้ว่ามีรายการขึ้นมา1รายการนะคะสำหรับตอนนี้เราไม่ต้องการบันทึกแล้วเราจะคลิก Escape ออกนะคะ คลิก Cancel ค่ะเป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ